ย
จักมันขาวได้เรื่องเออ
เนาะผมมักเขากัน
ปิ้งไก่
ใจคือกันได้
อิหยังก็สู้ตะกี้
สบายดีพี่น้องนะป้ง
ปิ้งไก่นาปงเหล้าขาวเมืองคง กินแล้วก็ที่ย่างเลาะทงปิ้งไก่นาปงจ้ะค่ะ โหบัจ้าค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดเอาผักมาให้ผักมาให้ผู้ใดถือมาผัก
ฝากมาให้บ้ามาซื้อมาฝาก
หรือถือมาผักบอกกับหลังกับหนาเจ้าค่ะขอกราบสบายดีอีกแล้วนะเจ้าค่ะพี่น้องผู้ป่าผู้สุขุสุขเจ้าค่ะพ่อพ่ออมรากากีเจ้าค่ะ ราชนีแห่งท้องทุ่งจักรสวยรวยมามีวันโลกโรมีพี่ตกตาบายสุดท้ายได้กินไก่ นาโป่งค่ะสิอุ่นไว้นะเจ้าค่ะ
เอามาใส่ครับ
แห้งแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บทานมาแป๊บ
ปิ้งไก่นาโป่งก็คือบ้าวน้อยพี่น้องบ้าวหน่อยนะเจ้าค่ะหลายคนก็อาจสิรู้จัก บ้าวน้อยเจ้าค่ะ เพิ่นมาก็บ้าวเอเมื่อวานนี่เจ้าค่ะ เพิ่นมาเยี่ยมมาหยามแล้วก็เพิ่นก็ไปต่อพูดสอนเขตเจ้าค่ะ เพิ่นก็ได้ปิ้งไก่มาฝากแซ่บดิพี่น้องปิ้งไก่นาโป่งเจ้าค่ะ เมื่อวานนี้เห็นเพิ่นเอาปิ้งไก่มากับอันไข่มดแดง เพิ่นก็ไปแย่ไข่มดแดงมาฝากสาวหลอยเด้อเจ้าค่ะ
บ่แม่นเราซื้ออ่ะ
อ่ะฉันเบิ่ง ไปแย่ฉันเห็นเบิ่งคลิปอยู่ที่มาเถียง
แล้วไปแย่จนหมดครบแล้วพงใช่ไหมล่ะซื้อเอา
โอ้ เขาจะไปหาบุกสมบุกสมบัติมา
เราไปขึ้นแย่อยู่ผู้
บอกเอามาฮะ
มดแดงผู้มันกับแม่ง่ายเยอะ
สิอุ่นค่ะสิอุ่นกินนะเจ้าค่ะปิ้งไก่ใหญ่ๆแซ่บแท้แน่นอนเจ้าค่ะ
สมจี๊ดเลย
ซอยแม่
เอา จะเริ่มเห็น
แหนกซอย กินตั้งแต่3 โมงยัน6 โมงยังว่ามีไปอีก
ตั้งแต่ขีตะเวนยังอยู่กับบักซุกสูงพี่น้องครับ
ชาววันน่ะสามหอบเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นลดหุ่นเพิ่นเลยบ่กินหลาย
กินแข่งกันกับปลารวย
สามหอบนะว่าแม่นอะไรยังได้กินสามหอบ
เขาไปเดียวหัวจะเกลือเหรอตามหอบนี่
แม่
จะเอามาผม จะกินยังไม่ได้กินแต่สิ้น เอาหัวใจ
อย่าไปเสือเด้อลุงเลินนะเราใส่ลายเฮา
นี่นะ
เฮายังบ่ทันได้กินจำเฮายัง
ปั้นเข่าคอยเอออย่าไปให้ของข่อยฮะ
กินปลาเด็กหน่อยบ่
ดอดอยู่เลย
แต่ยังหน่อยนะ
เขาได้เขาบ่ายบักขาม
เห็นก็เห็นกระดูกพี่น้องจนหลอดจนขาว
มาจิ้มนะมาจิ้มนะ
กินนั่นนี่มันแซ่บ
แต่ยังหน่อยกินเขาใบกินหลอดนะแซ่บแซ่บ เขามันหอด
แซ่บ
สิเลียงมาทาใบไขมันเด้อก็อร่อย
เขาลง
เขายิงเจ้าอยู่น้องเฮา
ไก่กระต่ายไปเลย โคพงเงาก็ชอบแก่แท้อยู่ เฮ็ดอะไรเด้อ
ไม่เห็น
ปลากระดูกสวดกระซ้ำเซ็ตเหลือแต่แขวลากซาก เอาแม่มาให้แขวแขวงัวกันกันกระสุน
กันมากระทุน
แค่เจ้ากะแค่เจ้าออกเลยมาเมื่อ เอาตัวนี้ไปสูบใช่
เพราะ
เฮ็ดแก้วหนา ไม่เฮ็ดแก้วหนาป่ะ
เพราะไม่กู ออกช่องเหลี่ยมพวกนี้เหลี่ยมใหญ่
เอาบอลลูนเขาเสร็จ
เนี่ยถ้าเอาบ่เอาบ่
ง่ายง่ายง่ายล่างนั่นเมื่อคืนนี่มีแต่คนของเพิ่นนั่น หมู่เขาบ่ได้มาจากคน แป๊บเพิ่น ง่ายมึงง่ายผู้เดียวมึงน่ะ
ว่าอยู่หลังพุ่น
มากินรถแป๊บแล้วยังไงก็ได้
น่าเกลียดพี่พี่ง่ายมาทำพี่
มารับบารมี
ให้เราใหญ่ลงนะ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บเขากินเบิร์ดว่าน่าเกลียด เพราะต่อไปเบิร์ด
คนมาคน
กินก็กินบ่ได้น้ำหมูพี่น้องเอ้ยซื้อมาให้ลูกให้หลานกินเจ้าค่ะเขาอยากเสือข้อขาดนานๆเถื่อนนะเจ้าค่ะ เออ นั่งเบิ้งนั่งเบิ้งบ่พอนะคะมานั่งอันย่างกับแก้มเขากินเขาจนดึกจนดื่น
ใส่เขาเป็นคนอย่างนะสุดท้าย
โอ้ย
เพิ่นผู้บ่ได้กินน้ำหมูนะนอนน้ำลังหมูอีกสืบยากกับแก้มเมียนถ้วย
โมแม่น
คนที่เมียนสวยนั่นคือ
เออลืมเดี๋ยวไปส่งซองอาจารย์ก่อน
ส่งซองเอียอีกเลย
ตีนเริ่มมันเขาหายแล้ว
ซองงานแต่งวันนี่เด้
โอ้เขาจนแล้วดอกมันจะไปส่งยังเนาะ
เอามันก็ไปส่งย้อนหลัง
ส่งน้ำลัง
ได้ๆใส่มา
ซองน่ะไปส่งยามใดก็ได้คณะบริ
ยังมันตับมาเลยยังมันไหน
ตับมา
ตับไป
แล้วก็อยากกินตับ
อาขาค่ะ เอาเนี่ยเอาออกก่อนไหม
เอาได้ออกนะ
เอาออกนะแล้วลำไยเด้อ
ซื้อก็เอิ้นแขก เขาจะเอามาใส่
บ่ฮู้
เอาบ่หมดจะขอ
อ่ะ เบาเผ็ด
บ้านไหน น่าละอกมา
กูเอาก่อน
เจ้าของมาจากเจ้าของผัดเบอร์
น่าละอก
เข้ามา
มันละเตย
เอาไปหาคนดัง เขาจะมา
นอนผิดบ่ ปนเนาะ นอนทับปนเฮา
ทาเขาก็จุบจิจุบจิตาก่อน
มันใหม่บ่พี่มันรู้คนสวย
โอ้ย
ถ้าเป็นไก่สม
โอ้ยพี่
คุณดูแม่เนี่ย
มาลานอนกลางแล้วมื้อแลง
สอง
มันรู้คุณหายดีแล้ว
หวานอันย่างให้แน่อันตับมันอ่ะ
ตามว่าอันลุงแซงว่า แม่รถไฟทำเพราะรถไฟมาแต่ไสแถวเฮานี่ แม่จะไปถามอำมาลาเด้อ บักทำ ลุงแซงรถไฟตามกันมื้อแลงสิมา
มันเรื่องอะไร
เว้าคำแล้วเตะบ้านนะ
เอาว่า
เป็นบ่าวนะมาเป็นบ่าวนะ เจ้ามันจะมาทางไหนไปตามคำลุงแซงชัวนี่นั่นไปถามอำมาลาเด้อว่า
รถไฟมาแต่ทางใดเสียว่ามาตับกัน
ไฟมาทางไหนแถวเฮา
บดีเราคือมาบ่
แล้วยังขอที่
ขัวอีกเลย
เขาก็มาหาคนดังคน
ขวดแล้วเขาก็มาอย่างนี้
คนที่เป็นกระแสเขาก็มาหา
บ่แม่นหมายถึงว่าไม่ใช่เอามาปิ้งเอา
ครับ
เดี๋ยว เสียบ
อยากยังก็หอบบ่อสุก
บ่
มื้อนี้เฮานี่ยังบ่ทันได้กินซ้ำ
ย่างยังก็บ่
โอ้ยพี่น้องพามาเบิ่งมานั่งเบิ่งกันคนย่าง
กูปวดขาได้สูสิได้กินก็ไม่ได้กินมานั่งยองเยาะตาย เอาตับมาละวานได้ไว้แน่
ตับสงสัย
แต่สิปิ้งใส่ไทยเนาะปิ้งใส่
กินไปกินมาเลือดตะขาโคโลค่ะ
เออเอาทั้งนั้น
กินไปกินมาเลือดตะขากับแขวนะคะ ไปต้มขี้เล็กจ้ะค่ะ
มันสุกเลยเนาะแต่ บ่นั่งแม่ผู้สาดนั่งรถ
ปิ้งสุกแห้งแล้วมันหยาบ
เจ้าจะถ่ายมันสุกเลยมันเบิดเด้ เอาไว้ใช่
ยาหดหัวหดสวนก็ไป
อย่าเฮ็ด
ค่ำเลย
โอ้ยมื้อนี้เฮาต้องไปหดอ้อยนะนี่นะ
แม่หด
ไปแม่ไปเฮ็ดไปครัวปลูกไว้ให้แล้วก็ฮู้จักครัว
ปลูกไว้ให้นะใช่เฮาไปปลูกอันนี้ก็เบากี้ เฮาปลูกใหม่
แป๊บหน่อย ว่ายังยากหดเราแป๊บหน่อยมา
เดี๋ยวเฮ็ดกินเราจังสิไป
ไปหาเขาหัวเขาสวนก่อนเจ้าค่ะ
ข้าวกินข้าวไปทำงาน
ต่อของงอคือ
ส่งหัวมันนี่
จะทำแนวกินเจ้าค่ะ สบายดียายบุญ ยายบุญเอ๋ย โดยเจ้าค่ะ
น้ำคือต้มได้ไว้ล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
น้ำคือต้มเลยบ่มีบ่
น้ำเย็นนะ บ่จักของไปถามเป็ด
แม่จะเฮ็ดยกง่วงเจ้าน่ะแม่
กินยาเลย
ได้
ยังวิ่งเดียวเนาะกินเลยได้กันไป
มาดูนะคะว่ายายบุญจะตำหมักถั่วให้อมรากิน สิแซ่บไหมหนอ
เนื้อเยอะแยะผมยากมันยาก
อ่ะมาดูยายบุญตามนะจ๊ะคะว่านางสิใส่อย่างอัมมาลา ปล่อยให้นางตำเองบ่ต้องไปบอกว่าใส่นั่นใส่นี่ มาดูกันว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บว่าเพิ่นสิใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ยังบ่เคยค่อยเห็นได้เห็นยายบุญเฮ็ดกับข้าว ว่านางจะใส่แนวใดว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บนะคะ
โอ้ยเต็มห่วงอยู่
โอ้อีหยังขำมา
พอแล้ว
คนชิโต๊ะบุกายมืออื่นนี่
โอ้ย
ตกก็ตกนักเติบนี่แหละ
โอ้ยหมอหมอเดาเอ้ย
ตำให้มันแหลกๆเนี่ยแล้วก็ค่อยปรุง หรือจะบ่ปรุงก็เรื่องของเธอนะคะ
เต็มเหงื่อยังบ่
ตายแล้วแมงเม่ามาจะใช้พ่นชิโต๊ะกว่าจัก
ไปคนไทยใหญ่มันจบ
ข้ามมาแล้วแมงเม่า
อันนั้นเลย
อีหยัง
สบายดีพี่น้อง
อีหยังหัวอีหยัง
โอ้ยพี่น้องเขาเปิดเพลงม้วนเมื่อคืนเนี่ย โอ้เพลงตัวนี้เขาม้วนแต่ไปรวยเพิ่นว่ะ
ไปใส่
เขาพูดนะไม่ได้ว่าถวยนะ ไปเต้นแล้ว
อันก็เราคนไทยใหญ่มันโยปัด
เปลี่ยนเพลงใหม่
โอ้ย
โซเล่กันเรื่องเมื่อคืนนี่จ้ะค่ะพี่น้อง อันเด็กน้อยเขานั่งเล่นแล้วเขาเปิดเพลงอะนะเปิดเพลงม่วนแล้วก็พวกนั่งเฒ่าๆก็อยากไปเต้นเจ้าค่ะ กำลังแก้ไว้ให้ม่อมแม่อ้อมเจ้าค่ะ
กลัวมันม่วนอ่ะพี่น้องเอ้ยเต้นตากแดดก็คือบ่ได้ฮ้อน ใส่มาใส่แว่นชีดกันแว่นดำซะ บ่ได้จัง คือจังว่ามืดพ้นนี่เด้อ แดดก็บ่แดด มันเอาออกมา เอ้า มันคือแดดอยู่
ผีบ้า เออ ใส่แว่นตากันแดดมันก็มืดแต่ว่า
พวกผู้ใส่แว่นก็ใส่นำกูได้ พวกผู้ใส่แว่นนะก็ได้
หมู่แดดแดดก็กูบ่เห็นแดด กูบ่เห็นแดด ฝนสิตก
คนในงาน
มันจนสิตาย เบิ่งพวกคนใส่กันย่องย่อง
อันคนผู้ดังมาเบิ่งนั่นในงานอีแม่เต็มอยู่ มาเบิ่งสามคนเต้น
ก็แม่บักนวลเลย
หัวจักไปจักยาแล้ว จักมันหวานน้ำพองแล้วเนาะ
ก็ใช่ใช่เนาะ
นะปัง
ใช่มาน้องแย่งแย่ง
ครอบครัวนางมีแต่พวกมักม่วนพี่น้อง หลายคนก็สิบ่เห็นแน่ก็คือแต่บ่าวหมีคนเดียวเจ้าค่ะ เออ ยายบุญมักม่วนอยู่นะคะ ชวนเต้นก็เต้นค่ะ เออ บอกให้เต้นนางก็เต้นอยู่นะคะ
ข้าเบิ่งงัวเบิ่งควายมา กำลังไปอาบน้ำแต่งโตเลย
ข้าเผาตะเทียงค่ะ บอกว่าได้เอานางไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ
มา งัวรู้มาแล้วไปจังไหนบาดนี้
อ่ะ ตำแหลกแล้วจ้ะค่ะ นางก็ใส่หยังยายบุญลงไป ใส่หยังนะ
เบิ่งแล้วก็สิ
ปาด ปาดอิหยังใส่ หมากเล่นนะคะ ใส่หมากเล่นลงไป
ของหัวชาบาทอยู่ทงที่ไหน
ซ้ำบ่น้ำก็ใส่น้ำขี้มือเธอลงไปน้ำนั่นแหละค่ะ โอ้ย ตาอุกเด้ นี่ ยายบุญ เธอไปเกือเป็ดเกือไก่เนาะ ตำหมากถั่วฉันกินน่ะ เธอล้างมือแล้ว ล้างแล้ว
ไม่ล้างแล้วจกก้นอยู่
โอ้ยนะ
กล้องไม่เคยเลยนะ
โอ้ย
เราล้างแล้วพี่น้อง
แม่นบ่
อย่าบอกหยอกลาวซื่อ
เว้าหยอกพี่น้องเอ้ย เลยจะก้นจะถอยดอก
เราก็ตำแซ่บอยู่ได้พี่น้อง เราแกงหน่อไม้ชุดก่อนแซ่บแซ่บ
ถามพ่อมึง ใช้เงินเจ้าเช่าบ้านห้องน้ำเลย
บีบนาวลงไปแล้วเจ้าค่ะ สิบ่บอกนางนะคะ ว่าใส่หยังส่ำใดประมาณส่ำใดนะเจ้าค่ะ ใส่นางใส่เองปรุงเองตำให้กินนะคะ
แม่งตึกคือสิเป็นอัน
นางใส่ปลาแดกนะคะ นางก็ฮู้จักนะคะ เขย่าก่อน ปลาแดกอิหยัง ซื้อปลาแดกหยังนะ
มันแม่นี่คือ
ซื้อปลาแดกหยัง
ออกมาพี่ยังวะ
ยายบุญ
เปิดโปง
ปลาแดกปรุงนะคะ ใส่ปลาแดกลงไปแล้ว
มาจะเก็บมานะกิน
มาดูนะคะ ว่านางจะใส่อหย่างครบรสหรือเปล่าเนาะ เครื่องปรุงมันเนาะ
ขี่รถมาแล้วว่าลูกใครจะไปกินข้าว
นี่เด้อนี่เครื่องปรุงอยู่ในน้ำตาลก็มีหยังก็มีทางพี่
ถ้ามันอยากเราก็มา
อยู่ในถุงน่ะ คันอยากใส่
ว่าไม่ใช่ปากมึงอะ
ใส่หยังนะ ฮะ ว้าย ตำหมักถั่วมันสิเค็มนะคะ ไม่ใส่เกลือให้ฉันค่ะ ใส่ปลาแดกแล้วนางก็พาดเกลือลงไป
ถ้าบุญแล้วหูใจอามาล่าว่าแบบอามาล่า
อ่ะ จัดไปค่ะ จัดไปนะคะ ฉันสิถ่ากินนะคะ
เอาตำบุญ
โอ้ย บ่ได้กินจักเทื่อ เดี๋ยวยังใส่เกลือ
บ่ได้กินกระซ่างแล้วเลย
ป๊าด ถู ใส่เกลือกำหนึ่ง
เป็นห่วยได้เอาเลย ใส่ได้เป็นห่วย
ได้ ได้
เอาไม่ใช่ เออ อยู่หัว
มาเบิ่งแป้งนัวนะคะ ว่านางจะ
เออ เอาลงอีกบน เอาลง เออ ลง
ลง 3 เม็ด
พอ
บอกว่าอย่าบอกให้นางเฮ็ดเอง
โอ้ ผมเจ้าที่สิโลด
พี่น้องว่าอย่าบอกนางว่าใส่ส่ำใด ให้นางเฮ็ดเอง ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บนะคะ
ย่างละบวกรสบุญ
นางบ่ใส่น้ำตาลบ่
เนี่ยอยู่บุญนั้นมาคั่วนะเครื่องโคกบ่
น้ำตาลจักหน่อย
โย่ ตัวเองบ่กินน้ำตาล เพิ่นสิบ่ใส่ให้หมู่
ใส่จักหน่อยเลยน้ำตาล
หน่วยใส่เบิดละข่อย
ข่อยบ่ใส่ได้ข่อย
ข่อยคือกัน ข่อยก็บ่มัก
ข่อยตำนะ ข่อยบ่ใส่น้ำตาล
พอ
ใช่
บอกก็อย่าบอก ยังกระดอดมาอยู่พ่อ
ขึ้นลงบดอันนั้นพอสิจังได๋สิ
บอกไปบอกกับบอก
ตำถั่ว
ให้บุญตำหมักถั่วให้กินเจ้าค่ะ อาหารเย็นนะเจ้าค่ะเนาะ
นั่นแหละจะว่าสูตรไผสูตรมัน
สูตรไผสูตรมันเจ้าค่ะ
ปลาแดกโจ้ลงไปเกลือหมู
มาล่าตามกันเด้อ
น้ำขึ้นเลยเออรวย ตั้งแค่ราคาเป็นน้ำหนักเลย
ไหนเยอะมากเลย เดี๋ยวเบิ่ง
อ่ะ ซิมมึงดู มันเป็นตะกินแล้วบ่ แซ่บแล้วบ่ เฮือพอแล้วบ่ แล้วแล้วแม่นบ่ ฮะ แล้วแหละ
ตากินพ่อเอามาล่าได้แล้วตำบักถั่ว
จะบุญแล้วแหละ แล้วแล้ว นี่ปิ้งไก่เซโนเพ ปิ้งไก่เซโน นี่ค่ะ ได้ปิ้งไก่เซโนนะคะ
อยู่มาเว้าหัวอะไรเว้ย
อยู่เฮือนถ่ากินข้าว
เขาก็เว้าอยู่แถวนี้มาเว้า
บ้านน่ะ ลุงบ่กินป้าเลยแล้วว่าเราอิ่มเลย
ซิมแล้วบ่
เล่าว่ามื้อนี้
ซิมอยู่
มาทางนี้
ได้ซิมอยู่บ่
เป็นแบบแลไปบ่ช่างแล้วไปเลยแม่ตาย
ฮะ เฮ้อ โอ้ย พี่น้อง ตำบักถั่วยายบุญนะคะ นางบ่ได้ซิมเจ้าค่ะ นางสิขอซิมเบิ่งก่อนนะเจ้าค่ะ
อันนี้นะพี่ออกบอก อันนี้ใส่กันกับเครื่องบ่
ผู้ใดก็ได้ ซีมดู ตำบักถั่วยายบุญ ก็ได้ฮู้แล้วเจ้าค่ะเนาะ ว่าสูตรของยายบุญน่ะนะ ในเมื่อเฮากินบ่ได้แล้วก็เฮาก็สิตำใหม่นะเจ้าค่ะ หลายคนก็ว่าแนะนำมาว่าบ่ต้องบอกนางนะว่า ให้นางใส่อีหยังจังใดเนาะเจ้าค่ะ เครื่องปรุงนะเจ้าค่ะ ก็ฮู้แล้ว หลายคนก็บอกรสชาติออกมาแล้วเจ้าค่ะ <laughs> ว่ามันก็กินได้อยู่เจ้าค่ะ แต่มันจะเค็มนะคะ เค็มกว่าที่นางกินเจ้าค่ะ
หมูมันตายแล้ว
นี่แหละเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็สิได้ตำหมากถั่วที่ยังเหลือนี่ใส่ใหม่นะเจ้าค่ะ มันจะได้พอดีนะเจ้าค่ะ สิตำหมากถั่วเพิ่มเจ้าค่ะ สูตรยายบุญเค็มเจ้าค่ะ
ป้าพูดป้าเก็บออกมานั่น
พูดเหงากกกเดินไปทางเที่ยว
เฮ้ย เจ้าจงเน้นยังเน้นยังเนี่ย เน้นไก่เจ้าในปลายซ่านจะเอาขึ้นไว้แต่เช้า
ไก่เพิ่นลกหรือบ่เจ้า แม่นบ่ เพิ่นบ่แป๊บเดียว
เอาไปแล้ว
ไก่อยู่ในไห้นั่น
หมากยังแกหมากยัง
แกหมากไว้
ให้ยายบุญลองตำให้กินเลยเจ้าค่ะ ก็สิตำใหม่นะคะ ก็สิเอาตัวเก่านี่ลงใส่เจ้าค่ะ
แล้วก็ตัวกินมันพอดีเนาะตัวปลา
ส่วนนางน่ะ นางบุญน่ะ เพิ่นส่วนมากเพิ่นเฮ็ดอาหารน่ะ เฮ็ดกินแล้วจะบอกบ่ซีมมันจะค่ะ เฮ็ดแล้วคือแล้วเจ้าค่ะ
เขายังก็แล้วแต่
โอ้ย คือสึกของ
เออ ถูกเผาแล้วกับ
เพื่อนยังเอา
พอไปเอิ้นเลยไปชอบหาแล้วบ่เห็นเอิ้นแล้ว
แสดงมาหาจังไปนำ
เว้ย สตาร์ทนะ
กูก็นอนไม่ปวดเนาะ
เฮ้ย สตาร์ท ตำเสริมเจ้าค่ะ แล้วแหละเจ้าค่ะ พอดีกินเจ้าค่ะ บัดบ่เค็มปานใด แขกก็น่าจะกินได้นะคะ นี่แหละก็กับปิ้งไก่เซโนเจ้าค่ะ อาหารเย็นนะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ มาทางนี้ก็สิอำลาพาจาก ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณนายเอื้อเบิดสุขุทุกคนนะเจ้าค่ะ โดยสบายดี
ตำใหม่น้ำเค็มเลย เผ็ดกะเผ็ด